รีวิวคอนโดคลิปนี้คือคอนโดที่มี 2 สระว่ายน้ำกับส่วนกลางอีกกว่า 40 รายการ พื้นที่สีเขียว สวนพักผ่อน พื้นที่นั่งเล่น เรียงรายไปในทุกตารางเมตรของโครงการ ยูนิตพักอาศัยพร้อมเฟอร์จัดเต็ม นี่คือ Atmoz Tropicana บางนาจาก assetwise ซึ่งส่วนแรกจะขอเริ่มต้นจากห้องตัวอย่างก่อนเลยครับ ทุกคนครับห้องตัวอย่างที่เราพาทุกคนมาดูในโครงการ Atmoz Tropicana บางนานี้นะครับมีทั้งหมด 3 ห้องด้วยกันเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเริ่มจากห้องนี้ก่อนเลยครับทุกคน ห้องนี้นะครับคือห้องตัวอย่างแบบ one bedroom exclusive นะครับขนาด 26.30 ตารางเมตรครับทุกคนเริ่มจากด้านหลังของเบนนี้นะครับทุกคนประตูนะครับทางโครงการจะมีการแถมตัว digital door lock นะครับมาให้ในทุกยูนิตเลยด้วยครับและเมื่อเราเข้ามาถึงในโซนแรกจะเป็นโซนของ Living นะครับที่อยู่ติดกับตัว Multi Function ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นแจ้งก่อนนะว่าในห้องจริงนะครับจะมีทั้งตัวโต๊ะวางทีวีนะครับมีโซฟาให้แล้วก็มีโต๊ะทานข้าวนะครับขนาด 2 ที่นั่งแถมมาให้ด้วยนะครับจะมีโซฟานะครับอยู่บริเวณตรงนี้ตรงข้ามกับจุดติดตั้งทีวีนะครับมีงานระบบออกแบบมาให้รองรับการแขวนทีวีและก็ตั้งทีวีได้เลยด้วยนะครับแล้วก็ด้านบนนี้จะเป็นเครื่องปรับอากาศที่ทางโครงการแถมมาให้เช่นเดียวกันครับทุกคนโซนนี้ถ้าเป็นในห้องจริงจะเป็นโต๊ะทานข้าวขนาด 2 ที่นั่งเนาะแต่ว่าในห้องตัวอย่างนี้ครับเขาตกแต่งให้มีความเป็น multi function คือเป็นโต๊ะนะครับที่เราสามารถนั่งทำงานได้ด้วยนะครับแล้วก็ปรับเป็นโต๊ะทานข้าวได้ด้วยเช่นกันครับทุกคนโซนนี้จะติดกับตัวครัวปิดที่ติดกับระเบียงตรงด้านนี้ครับทุกคนโดยครัวนะครับของห้อง type นี้เขาจะกั้นด้วยประตูกระจกบานเลื่อนแบบ 3 ตอนแบบนี้เลยนะเปิดได้ค่อนข้างกว้างดีครับฟังก์ชันในครัวของโครงการนี้ได้อะไรบ้างนะครับก็จะมีตัวเคาน์เตอร์ครัวที่หน้าตาแบบนี้นะครับทุกยูนิตเลยครับทุกคนจะมีเตาไฟฟ้า 2 หัวนะครับแล้วก็เครื่องดูดควันเป็นของ Max ครับมีอ่างล้างจานตรงนี้แล้วก็มีปลั๊กไฟมาให้ด้วยนะครับทุกคนบริเวณอ่างล้างจานจะสังเกตเห็นได้ว่ามีก๊อกอยู่ 2 หัวนะครับฝั่งขวามือจะเป็นน้ำประปานะครับใช้อุปโภคเนาะส่วนฝั่งซ้ายมือจะเป็นเครื่องกรองน้ำครับใช้บริโภคได้ซึ่งเครื่องกรองน้ำนี้นะครับทางโครงการติดตั้งมาให้นะครับในตู้ด้านล่างนี้แล้วด้วยนะครับทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ทางโครงการแถมมาให้ทุกยูนิตเลยด้วยนะครับแล้วก็ฟังก์ชันของตัวเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับทุกคนก็จะมีพื้นที่ที่สามารถเปิดมาใช้งานเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะเบนมองว่ามันค่อนข้างกว้างทีเดียวนะครับสามารถที่จะแบบหั่นของนะครับจัดเตรียมของอะไรเพิ่มเติมได้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็มีลิ้นชักนะครับด้านล่างมีจุดติดตั้งไมโครเวฟจุดวางไมโครเวฟด้านล่างด้วยครับตัวระเบียงจะกั้นด้วยประตูกระจกบานเลื่อนแบบ 3 ตอนเช่นเดียวกันนะขนาดของระเบียงเนี่ยก็ถือว่าสามารถใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยครับต่อไปห้องนอนครับทุกคนห้องนอนในห้อง type นี้นะครับข้างในเนี่ยห้องก็มีความโปร่งมากทีเดียวเนื่องจากว่ากระจกหน้าต่างด้านหลังนะครับถือว่าค่อนข้างใหญ่มากเลยครับทุกคนมาพร้อมกับบานกระทุ้งอีก 2 บานด้วยนะทีนี้ห้องนอนแถมอะไรมาบ้างแน่นอนครับทุกคนว่ามีฐานเตียงนะครับขนาด 5 ฟุตซึ่งมีฟังก์ชันเป็นช่องเก็บของด้านล่างด้วยนะครับ มีตู้เสื้อผ้านะครับขนาดใหญ่แถมมาให้บริเวณนี้เลย รวมถึงมีการติดตั้งนะครับแอร์มาให้บริเวณปลายเตียงด้วยครับ ทีนี้ฟังก์ชันในห้องนอนเพิ่มเติมครับทุกคนบริเวณหน้าตู้เสื้อผ้าตรงนี้เนี่ยเขาจะมีการเจาะเหมือนเป็นช่องนะครับก่อนจะเข้าไปถึงประตูห้องน้ำเนาะมันทำให้เราได้เหมือนเป็น walk-in closet เล็กๆตรงนี้ครับก็สามารถที่จะยืนแต่งตัวตรงนี้หน้าห้องน้ำก่อนจะไปยังโซนอื่นๆในห้องนอนได้นะครับในห้องน้ำนะครับทุกคนอุปกรณ์เนี่ยจะเป็นมาตรฐานของทั้งโครงการเลยครับมีการกั้นโซนเปียกโซนแห้งมาให้นะครับมีอ่างล้างหน้ามีตัวที่เป็นราวแขวนผ้าสแตนเลสนะครับรวมถึงมีพัดลมดูดอากาศมาให้ด้วย และก็มีการเจาะช่องนะครับสำหรับวางอุปกรณ์อาบน้ำไว้ให้ด้วยครับทุกคน แต่ว่าไฮไลท์ของห้องน้ำครับทุกคนคือเป็น Double Access ครับสามารถเข้าใช้งานนะครับได้จากทางห้องนอนห้องนี้ และก็ living ด้านนอกเลยครับ ห้องตัวอย่างห้องต่อไปครับทุกคนเป็นห้องขนาด one bedroom 22.85 ตารางเมตรนะครับ จุดเด่นของห้องนี้เลยคือเขาจะมีการ combine ฟังก์ชันต่างๆในห้องนะครับเข้าด้วยกันครับ ส่วนแรกครับทุกคนเมื่อเราเข้ามาถึงบริเวณหน้าห้องจะเป็นส่วนของครัวปิดที่อยู่ติดกับห้องน้ำก่อนครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับทั้งของห้องน้ำแล้วก็ของครัวเนี่ยเป็นมาตรฐานนะครับของทั้งโครงการเลย คือจะเหมือนกับทุกยูนิตเลยครับทุกคน เราขยับเข้ามานะครับในโซนที่เป็นโซน living และก็ห้องนอนเนี่ยส่วนที่เป็นตัว combine ครับจะเริ่มตั้งแต่บริเวณหน้าสุดตรงนี้เลย เขามีการ combine พื้นที่นั่งทำงานตรงนี้นะครับเป็นแบบเฮ้ยเล่นดนตรีเป็นทำงานได้ดูทีวีได้นะครับไว้บริเวณหลังโซฟาและด้วยขนาดที่ค่อนข้างกว้างตรงนี้เนี่ยแม้ว่าเราจะดันโซฟามาไว้ข้างหน้าตรงนี้ ระยะทีวีก็ยังถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่ครับทุกคน บริเวณด้านซ้ายมือของเบนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่ทางโครงการเขาทำการบิวมาให้เนาะส่วนบริเวณด้านหลังของเบนตรงนี้ครับทุกคนก็จะเป็นเตียงขนาด 5 ฟุตพร้อมช่องเก็บของนะครับเป็นทางโครงการแถมให้ ซึ่งในห้องนี้เขาจะวางเตียงชิดกับกระจกหน้าต่างขนาดใหญ่ตรงนี้พร้อมกับบานกระทุ้งเลย เพราะว่าเขาต้องการ combine พื้นที่ตรงนี้นะครับกับบริเวณระเบียงตรงปลายเตียงครับทุกคน ระเบียงของห้อง type นี้นะครับจะเป็นเหมือนกับ signature ของ Atmoz เลยแหละก็เป็นระเบียงที่ฟังก์ชันค่อนข้างดี แล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยครับ ห้องตัวอย่างห้องที่3ครับทุกคนอันนี้เป็นแถมให้เนอะเนื่องจากว่าชอบเป็นการส่วนตัวเลย ห้องนี้นะครับคือห้องตัวอย่างแบบ one bedroom extra นะครับขนาด 28.65 ตารางเมตรครับทุกคน สิ่งที่เป็นชอบมากเลยคือห้องนอนเขากว้างมากครับ วางเตียง 5 ฟุตเนี่ยมีพื้นที่เหลือรอบเตียงเลย รวมถึงสามารถ built in ตัวโซฟาเพิ่มได้อีกตู้เสื้อผ้าที่ทางโครงการแถมให้นะครับมีถึง 2 ด้านด้วยกันเก็บของนะครับเก็บเสื้อผ้าได้แบบเต็มที่เลยด้วยนะครับ เบนบอกเลยว่าสมกับคำว่า Tropicana ที่เป็นชื่อโครงการมาก ๆ เลย เนื่องจากความที่ว่าที่ดินเขานะครับเป็นที่ดินตอนลึกแบบนี้ใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ส่วนกลางสีเขียวที่ให้มาแบบนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะมากแล้วก็จะยาวไปตลอดตัวโครงการเลยด้วยนะครับแต่ว่าก่อนจะไปดูพื้นที่ส่วนกลางทั้งหมดนี้นะครับขออนุญาตพาทุกคนไปดูข้อมูลของตัวโครงการก่อนเลยครับโครงการ Atmoz Tropicana บางนานะครับทุกคนเป็นคอนโดมิเนียม Low Rise ครับความสูง 8 ชั้นจำนวน 5 อาคารนะครับมียูนิตพักอาศัยทั้งสิ้น 1,101 ยูนิตนะครับแล้วก็มียูนิตเพื่อการพาณิชย์อีก 2 ยูนิตครับที่จอดรถเนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้น 36%ครับทุกคน ทีนี้กลับมาที่พื้นที่ส่วนกลางกันต่อครับทุกคน พื้นที่ส่วนกลางทั้งหมดที่ทุกคนจะได้เห็นในคลิปนี้เนี่ยเขาจะสามารถเดินเชื่อมต่อกันได้หมดเลยนะ แต่เบนขออนุญาตเริ่มแนะนำจากบริเวณอาคาร A ซึ่งเป็นที่ที่เบนยืนอยู่ตรงนี้ก่อนครับล็อบบี้ของอาคาร A นั้นก็จะมีความโอ่โถงใหญ่โตกว่าอาคารอื่นๆด้วยนะครับเขาจะใช้ชื่อว่า Win Lobby Lounge นะครับเป็นแบบ Double Volume ที่เชื่อมต่อกับ Purifying Garden นะครับที่จะเป็นสวนนะครับพร้อมที่นั่งมีโรงน้ำพุเอยอะไรเอยนะครับเดินเล่นผ่านเข้าไปยังโซนอื่นได้ครับ ถัดมาจากอาคาร A ครับทุกคนเดินเชื่อมต่อกันมาได้เลยมาถึงส่วนกลางของอาคาร B ส่วนกลางของอาคาร B จะใหญ่กว่าอาคาร A ครับทุกคนเพราะว่าไฮไลท์เนี่ยคือสระว่ายน้ำตรงบริเวณนี้นะครับแล้วก็สวนรอบๆสระว่ายน้ำที่มีความยาวนะครับเท่ากับตัวอาคาร B เลยสระว่ายน้ำของอาคาร B ครับทุกคนจะชื่อว่า Sunlight Pool ครับก็จะเป็นสระว่ายน้ำที่มีโทนสีออกขาวๆสว่างๆหน่อยนะครับเป็นสระระบบเกลือนะครับความยาว 40 เมตรเลย บริเวณรอบๆเนี่ยยังมีสวนและก็พื้นที่สีเขียวต่างๆ จัดเต็มมากเลย นอกจากนี้ในอาคาร B ยังมีพื้นที่ส่วนกลาง indoor ให้มาด้วยครับจะเป็น fit gym นะครับขนาดค่อนข้างเหมาะสมกับโครงการเลยครับให้เครื่องออกกำลังกายมาหลากหลาย รวมถึงมี Health Station นะครับเป็นโซนที่ลูกบ้านเนี่ยสามารถลงมาเช็คสุขภาพตนเองได้ด้วยครับรวมถึงมีนะครับ private classroom นะครับเป็นโซนเล่นโยคะแบบส่วนตัวนะครับแต่ว่าจุดที่น่าสนใจคือ Wind Pavilion ครับลักษณะจะเป็นหลังคาเน้นงานดีไซน์นะครับที่มีพื้นที่นั่งอยู่ด้านล่างครับ ส่วนกลางโซนต่อไปครับทุกคนเป็นส่วนกลาง outdoor นะครับที่ใช้ร่วมกันระหว่างอาคาร C D และก็ E ครับไฮไลท์คือบริเวณสระว่ายน้ำหน้าอาคาร C ตรงนี้ครับทุกคนเพราะว่าวิวสวยมากเลย จะเรียกว่า Moonlight Pool นะครับเป็นสระระบบเกลือมีพื้นที่บางส่วนที่เป็นผนังกระจกด้วย ตรงนี้สุดแสนจะเท่เลย โดยภาพรวมของสระว่ายน้ำตรงบริเวณนี้นะครับจะออกเป็นแนวที่ดูเท่หน่อยนะครับเน้นเป็นสีดำและก็ออกสีน้ำเงินครับส่วนพื้นที่ส่วนกลางด้านในของแต่ละอาคารนะครับถ้าเกิดเป็นอาคาร C กับ E เนี่ยจะหันรับวิวสระว่ายน้ำเมื่อสักครู่เลย โดยในอาคาร C นะครับจะมี co-working space นะ มานั่งทำงานหรือว่าคุยงานกันได้ครับ แล้วก็มีตัว working pod เป็นมุมส่วนตัวสามารถนั่งทำงานอย่างมีสมาธิได้ด้วยครับ มี gathering room ครับทุกคน มี socialize room ครับ ในอาคาร D ครับทุกคนถึงแม้ว่าจะเป็นอาคารที่อยู่ด้านในสุดเนี่ยก็จะได้ความเป็นส่วนตัวเข้าไปแล้วก็ private มากๆเลยนะ แล้วก็ส่วนกลางเนี่ยก็จะเยอะกว่าตึกอื่นๆด้วยนะครับ เริ่มจากบริเวณชั้น 2 ตรงนี้ก่อนเลย ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัว grooming salon ครับทุกคน ก็จะมีตัวซาลอนที่เป็นเรื่องของเล็บนะครับมีเรื่องของช่างทำผมต่างๆ แต่งหน้าต่างๆนะครับอยู่ในห้องนี้ด้วยทั้งหมดเลยนะครับติดกันจะเป็นตัว spa room ครับทุกคนก็สามารถที่จะทำสปานะครับอย่างเป็นส่วนตัวในห้องนี้ได้ด้วยครับถัดออกไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะมี sauna room อยู่ครับส่วนต่อไปจะเป็น live studio ครับทุกคนเป็นห้องนะครับสำหรับมาทำการไลฟ์สดนะครับใครที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับสามารถมาใช้ห้องนี้เพื่อไลฟ์ได้ครับจัดไฟจัดแสงได้สวยเลย และสุดท้ายครับทุกคนเป็น Cinematic Room ครับซึ่งจะเป็นห้องดูหนังนั่นแหละนะครับทางโครงการเนี่ยจัดพื้นที่ห้องเอาไว้นะครับค่อนข้างใหญ่เลย สามารถรองรับได้หลายคนครับและบริเวณชั้น 8 ก็จะมี Health Studio ด้วยครับ และก็ในอาคาร E เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมเยอะหน่อยนะครับเน้นเป็นสายสังสรรค์เลย โดยจะมีส่วนที่หันรับกับสระว่ายน้ำ Moonlight Pool นะครับอยู่มากพอสมควรเลย ประกอบไปด้วยนะครับตัวห้อง Fine Dining Kitchen ครับและก็มีห้อง Play Room ด้วยครับทุกคน ส่วนถ้าเกิดอยากพักผ่อนเนี่ยเขาจะมีตัว Massage Chamber อยู่ติดกันด้วยครับ และก็ในส่วนกลางของอาคาร E ด้านในเนี่ยเขาจะมีตัวชั้นลอยเรียกว่า Privacy Mezzanine นะครับมาให้ด้วยครับ ต่อไปครับทุกคนเป็นเรื่องของทำเลกันบ้างนะครับโครงการนี้เนี่ยเบนบอกเลยว่าเป็นโครงการที่เรียกว่าคอนโดบางนาได้อย่างแท้จริงเลยนะครับคือตัว main gate เขาเนี่ยอยู่ริมถนน บางนา - ตราดเลยครับทุกคนความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับอย่างที่ 2 เลยคือระยะของตัวโครงการเนี่ยเขาอยู่บริเวณ บางนา - ตราดกม.4 นะครับซึ่งเป็นบางนา - ตราดที่ยังอยู่ในช่วงต้นอยู่ด้วยนะครับเอาเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ก่อนนะครับโดยในเส้นทางตรงเนี่ยสามารถวิ่งไปเซ็นทรัลนะครับไปบิ๊กซีบางนารวมถึงแบงคอกมอลล์ได้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากใกล้เข้ามาหน่อยเนี่ยจะมีตัว Paradise Park นะครับแล้วก็ตัวซีคอนศรีนครินทร์กับตลาดรถไฟศรีนครินทร์อยู่ด้วยครับรวมถึงยังสามารถไปเมกะบางนาได้ด้วยนั่นแหละ สถานศึกษาเนี่ยก็เป็นอีกจุดเด่นของตัวทำเลบางนานะครับมีถึง 5 โรงเรียนนานาชาตินะครับที่สามารถเดินทางจากตัวโครงการได้สะดวกด้วยครับ ส่วนเรื่องของการเดินทางด้วยการขนส่งสาธารณะนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 2 เส้นทางเลย คือรถไฟฟ้าโมโนเรลนะครับสถานีสีเอี่ยมอันนี้สายสีเหลืองเนาะรถไฟฟ้าสายนี้นะครับจะเดินทางจากสำโรงไปถึงลาดพร้าวเลยด้วยครับหรือถ้าเกิดว่าใครจะใช้สายสุขุมวิทนะครับขาเข้าเนี่ยใช้งาน BTS บางนานะครับส่วนขาออกกลับมานะครับลงที่ BTS อุดมสุขนะครับก็จะสะดวกที่สุดครับซึ่งตัวโครงการนะครับจะมีตัว Shuttle Service นะครับบริการรับส่งที่ตัว BTS บางนาและก็ MRT สถานีสีเอี่ยมด้วยครับ ส่วนการเดินทางด้วยรถยนต์นะครับทางด่วนบางนาดูจะเป็นทางเลือกที่สะดวกที่สุดในการเข้าเมืองนะครับแต่ถ้าเกิดจะออกเมืองนะครับเลือกใช้ทางด่วนบูรพาวิถีได้ครับแค่กลับรถหน้าโครงการนะครับก็จะมีจุดขึ้นทางด่วนตรงนี้เลย ส่วนตัวถนน บางนา - ตราดเองนะครับก็ไปได้หลายย่านหลายโซนอยู่แล้วด้วยครับ และทั้งหมดนี้ครับทุกคนคือรีวิวของโครงการ Atmoz Tropicana บางนาครับจุดเด่นนะครับที่สำคัญคือโครงการนี้เนี่ยเขามีพื้นที่ส่วนกลางมากกว่า 40 รายการเลย รวมถึงสวนนะครับที่เป็นพื้นที่สีเขียวของส่วนกลางเนี่ยก็ใหญ่มากนะครับยาวตลอดตั้งแต่หน้าโครงการถึงบริเวณด้านหลังโครงการเลยด้วยนะครับตัวทำเลเป็นบางนา - ตราดช่วงต้นนะครับแล้วก็มีสะพานกลับรถนะครับเข้าออกเมืองเชื่อมต่อทางด่วนได้ทางเข้าและก็ออกเมืองเลยด้วยครับทุกคนใครที่สนใจตัวโครงการนะครับตอนนี้ตัวโครงการสร้างเสร็จ 100% แล้วนะครับสามารถมาดูห้องจริงนะครับวิวจริงส่วนกลางจริง และก็ชมห้องตัวอย่างกันได้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับเป็นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับ CondoNewb ของเราด้วยนะครับรีวิวคลิปหน้านะครับเบนจะพาทุกคนไปรีวิวโครงการอะไรนะครับเบนฝากติดตามด้วยวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ